เดาสิลูก อัตราดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ทั้งปีคือกี่เปอร์เซ็นต์นะ 3% แต่เขาแบ่งเป็นกี่รอบนะครับ 4 รอบแสดงว่าเป็น 3% หาร 4 มีค่าเป็นอะไรครับ เก่งมาก 0.75% นั่นเอง ว้าว เรียบร้อยนะครับ ด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ ใครเสร็จข้อ 1 แล้ว เสร็จข้อ 2 แล้ว ลองคิดโจทย์ข้อ 2 ให้กับพี่เอิญนิดนึงนะครับ ใครเสร็จข้อ 1 แล้ว เสร็จข้อ 2 แล้วนะครับทำโจทย์ข้อ 3 ให้กับพี่เอิร์ธนิดหนึ่งนะครับทำไปพร้อมๆกันเลยนะ ทั้งสำหรับเด็กนะครับ โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม และเด็กที่อยู่ทางบ้านกันด้วยนะครับดูซิข้อ 3 นั้นเขาทำอะไรยังไงกันมาบ้างนะ ข้อ 3 นั้นเขาบอกว่ายังไงนะ จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะฮะอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ 12% ต่อปีนะครับ อยากรู้เหมือนเดิมเป๊ะเลยฮะว่าปีนี้ กี่งวดและงวดละกี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จไหมครับผม ตอบสิลูก ดอกเบี้ยปีละกี่งวดครับ จ่ายทุกเดือนแบบนี้ปีหนึ่งก็คือ เก่งมากนะครับ 12 งวดนั่นเองนะครับ และงวดละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ทั้งปีกี่เปอร์เซ็นต์ 12% แต่มันต้องแบ่งเป็น 12 งวด แสดงว่าเขาตกงวดละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ใช่แล้วงวดละ 1% แค่นั้นเอง เรียบร้อยนะครับ แสดงว่าตอนนี้นั้นเราสามารถคำนวณหาโจทย์ที่เป็นดอกเบี้ยต่องวดต่อปีไปหรือยังครับ เป็นแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูเรื่องนี้ทำไมเรื่องนี้พี่ถึงบอกว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะเก็บคะแนนได้มันแม่นทีเดียว เพราะว่าเรื่องนี้นั้นมีสูตรที่ออกข้อสอบเยอะ มากๆ และสูตรนั้นมีแค่สูตรเดียวนั่นเองนะครับ